ก็สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็มาพบพ้อกับบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มีภารกิจพี่น้อง ก็สิไปไถนาให้แม่เลยพี่น้อง แกอยากปลูกมันเนาะ หลังจากส่งวัวส่งควายเรียบร้อยแล้วเนาะ ของอาทิตย์นี้เนาะ ก็ต้องมาแล่นงานในบ้านต่ออีกเลยพี่น้อง รถไถก็ดับเครื่องบ่ได้พี่น้อง ไปสูบปลาเนาะ ให้เพิ่นไปสูบปลา บัดตานี้เพิ่นเปิดไฟพี่น้อง เปิดไฟส่อง <coughs> บ่ได้เป็นโควิดเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไฟส่องไอ้ ส่องเครื่องเนาะ เบิดคืนพี่น้อง แบตมันเบิด แบตเบิดแบบคล้ายๆกับเบิดเกลี้ยงเลยพี่น้อง เพราะว่าจอดจักคราวก็คือว่ามันสตาร์ทบ่ติดเนาะ ก็ประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง พื้นที่ไถเนาะ ประมาณไร่หนึ่ง แกตัดต้นไว้ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดนาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แกก็ผูกควายไว้ <laughs> ในจุดที่ต้องไถพี่น้อง ก็ต้องเอาควายออกก่อนเนาะ ควายชุดนี้ก็ยังเหลือคือเก่าเนาะพี่น้อง ส่วนตัวที่ส่งก็ส่งไป เห็นไหม เพิ่นสูบปลาบ่อนี่แหละพี่น้อง สูบแล้ว <laughs> เปิดไฟเบิดคืนเนาะพี่น้อง มันก็เลยแบตเบิดคือว่านั่นแหละ เดี๋ยวต้องเอาควายออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมเองก็บ่อยากดับเครื่องรถไถเด้พี่น้อง บ่ติดมานี่งานยุ่งอีกเด้นี่ บ่ปิดเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ติดเครื่องไว้อยู่สิแหละ นี่ก็วันเสาร์ผมก็ตั้งผานขี้เมาใหม่เนาะพี่น้อง เพราะว่าไถปลูกรอบแรกเนาะ สิไถแม่รอบแรก แต่ก็ไถเองแค่งานเดียวเลยพี่น้อง ตั้งผานก็ตั้งขี้เมายังบ่ทันได้ บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเฮ็ดหยัง เพราะผมก็บ่ค่อยได้ใช้เนาะรถไถ ส่วนหลายพ่อแกก็เดี๋ยวกับผู้นั้นผู้นี้แน่ เด็กน้อยนำบ้านแน่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็ใช้หลายมือเนาะ รถไถเนาะ บ่ได้ใช้มือเดียว ก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาไปปรับแต่งหยังเพิ่มบ่ มันเป๋ๆ อะพี่น้อง แล่นไปมันดึงแฮงโพด ดึงจนรถเบี้ยวพี่น้อง ก็เลยแต่งใหม่ ก็น่าจะโอเคเนาะ เพราะว่าบ่เฮ็ดอยู่บ้านมันก็บ่ได้ลองมึงเนาะ ต้องมาลองอยู่นี่เนาะ จักมันจะเป็นจั่งใด เอาพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนควายก่อน เอาควายออกจากพื้นที่ก่อนเนาะ เพราะว่าสิไถงานนี้เนาะ ก็ใกล้จะแล้วแล้วพี่น้อง ก็ช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าตั้งผานขี้เมาใหม่เนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ลงโตเนาะพี่น้อง เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นปรับไปทั่วเลยพี่น้อง กับผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้จักเฮ็ดเนาะ แต่ก็ถือว่าแล่นตรงนั่นแหละพี่น้อง กำลังรถก็ถือว่าบ่ได้เหยียบคันเร่งหลายเนาะ แตะค่อยๆ ก็ไปสบายๆ เนาะ ก็ลงเต็มผานเลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะต้องขยับขี้เมาชิดให้มันเข้าด้านในอีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะลงกลางร่องเกินไปเนาะ เบิ่งพี่น้อง แล้วมาเฮ็ดให้ผานขี้เมาซักดินบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ซักดินบ่ดีมันก็เฮ็ด มันก็ต้านกำลังรถบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ มันก็สิเบี่ยงๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง ต้องขยับผานขี้เมาเข้าในจักหน่อยก็โอเคแล้วพี่น้อง ก็โดนๆ ผมสิได้มาจับไถเทื่อเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็มีคนที่ว่าเป็นคนงานเนาะ ให้คนงานแกขับมาไถแหน่หยังแหน่ซี้นะพี่น้อง บ่ค่อยได้มาจับเองงานไถ ก็มีแต่ถ้าลงนาปีเทื่อเดียวเลยพี่น้อง จั่งสิได้มาไถเนาะ ก็แม่นว่าไถปลูกมัน ปลูกนั่นปลูกนี่ก็บ่ค่อยได้มาพี่น้อง ถ้าเกิดเอาผานขี้เมาชิดเข้าด้านซ้ายจักหน่อยนี่ก็ มันก็จะพอดีพี่น้อง มันก็จะบ่เป๊ะๆ เนาะ มันก็สิได้แล่นตรงเลยแหละ เพราะว่ามันก็สิชิดขอบขี้ไถพอดีเนาะ มันบ่อยู่กลางร่องขี้ไถเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันอยู่กลางร่องขี้ไถเกินไป บัดนี้มันจิกดินบ่อยู่พี่น้อง แต่มันอยู่ขอบนี่จักหน่อยนี่จะดีมากเลย ก็สิไถให้มันแล้วก่อนแหละพี่น้อง ไถแล้วก็จั่งสิไปเคาะข้าวเนาะ พอดีบ่ได้เอาค้อนมาพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเอาส่ำนี้ก่อน นี่ก็ไถแล้วแหละพี่น้อง ก็สิเข้าบ้าน กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ออกมาเอาวัวควายลงกินน้ำคือกันพี่น้อง เบิดแฮงแล้ว <laughs> ไปเติมพลังก่อน เติมพลังก่อนค่อยมาใหม่เนาะ ไถ น่าจะไถรอบเดียวนี่แหละพี่น้อง ก็สิยกร่องเลย เพราะว่าไถสาดดินได้ดีเนาะ ดินละเอียดดีอยู่ ก็บ่ต้องไปไถรอบสองเนาะ บ่ต้องมาไถรอบสองนะพี่น้อง ก็สามารถยกร่องได้เลยเนาะ เพราะว่าดินมันก็ถือว่าเป็นดินทรายเนาะ ดินก็ถือว่างามอยู่ แต่นี่ดินมันก็ซุ่มพอดีพี่น้อง เวลาไถไปมันก็สาดเป็นผงดีเนาะ ใส่ความเร็วแหน่จักหน่อยเนาะ มันก็สิสาดแตกออก มันบ่เป็นก้อนนะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาตั้งผานไถได้มันก็ไถม่วนไถง่ายพี่น้อง นั่นแหละ ก็พอดีว่างเนาะ ก็มาไถให้แม่เพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นตัดต้นสับท่อนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เหลือแต่นี่แหละ <laughs> มาไถแล้วก็ยกร่องให้เพิ่น ก็มัวแต่แล่นในงานส่งงัวส่งควายอยู่เนาะ มันก็เลยบ่ว่างพอเทื่อเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วพี่น้อง บ๊ายบาย